ครับ วันนี้คุณกำลังรับชมคุณบอมนะครับ ตอนนี้ ผมก็จะมาเล่นคุกกี้รัน ดูกัน ผลงานดูสิ ผมทำอะไรบ้าง ทำลายสิ่งกีดขวาง100อันเสร็จสิ้น ทำสิ่งกีดขวาง7ครั้ง สไลด์1,000 วิ เสร็จสิ้น มีหมีสีเหลือง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน 100,000 ชิ้น รับทราบ 20 อัน เดี๋ยวไปอ่านกันเองแล้วกัน มีวัตถุดิบ 20 อัน แล้วของเล็กลัก100 อัน ได้อะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ได้ตัว เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย จะ อุ๊ย อย่า ได้อะไรเอ่ย จึ๊บ ดำ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน ไม่เอาตัวนี้ เฮ้ย แปลงร่างเป็นหมาป่า ตามเวลาที่กำหนด แต่ผมจะซื้ออะไรดีนะ เอาตัวเก่งๆอะ นักวิทยาศาสตร์ดีกว่า ดูสิ หน่วยรบ ไม่เอา เดี๋ยวใช้ตัวนี้นี่แหละ ยิงผัดจะคือตัวนี้เอาแล้ว บันทึก สุ่ม หนึ่ง เอาไว้ เปิดจากด้วยคือ นี่นะครับ มีคุกกี้ 10 ตัว รับ เห็นแล้ว ก็คุกกี้อันนี้ไง เห็นแล้ว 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 นี่ แล้วพิเศษ เห็นแล้ว กาก ไอ้ตัวระเบิดเนี่ย ไม่ชอบ เยอะเลยนะ ใช้พลังแม่เหล็ก เร็ว พลังแม่เหล็ก พลังแม่เหล็กพลังแม่เหล็ก ไหน นี่ไง ใช้ได้ด้วย เอาไปเลย เขาก็เพิ่งซื้อมาใหม่ๆสดๆร้อนๆ ดูสิ ทำไมช้าจัง เดี๋ยวเลย เชอะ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  เชอะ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 ไม่สนใจ กระโดด ผมก็จะไม่ค่อยพูดอะไร เล่นไปเรื่อยๆคุกกี้รัน เล่นคนเดียว นะ หนูไม่มีไลน์เขา ฝนตก ก็แค่7 ล้านจิ๊บจอย จิ๊บจอยกากเหลือเกิน มันช่างกระจอกอะไรขนาดนี้ ที่จริงผมนั้นทำได้8 ล้าน เนี่ย8 ล้าน8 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 ล้าน ยังไม่ได้ด่านไหนเลย ไม่แค่ไปครับ ไม่รู้ มันให้ทำยังไง บรรยากาศที่ช่างวังเวง ไม่น่าไว้ใจ เพราะมีวิญญาณคุกกี้โจรสลัดเฝ้า สมบัติของตัวเองอยู่ สินะ ระวังตัวให้ดีล่ะ เผลอเมื่อไหร่อาจโดน หลอกได้เหมือนนะ เมื่อนั้น ดูเนี่ยนะ โอ๊ย อากาศร้อน สิ่ง ยิ่งกว่าอยู่ ในเตาอบซะอีก รีบหนีจาก ระหว่างที่ร้อนระอุ ไปยังที่ปลอดภัยกันเถอะ แผ่นดินไหว ซะอย่างนั้น แต่ผมอยาก อย่างนี้ล่ะ ปานกลาง ในที่สุดที่ ก็มาถึง อาณาจักรคุกกี้ ในตำนานจนได้ ทราบเมื่อ มาถึงอาณาจักร ที่ล่มสลาย ไปซะแล้ว ทำให้ต้อง เอา แผนที่ออกไป ผจญภัยอีกครั้ง อาณาจักรคุกกี้จะพึ่งคืนกลับมาได้หรือไม่ เลย ก็สำหรับวันนี้ สวัสดี